สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพการประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ
ช่วงนี้น้ำก็ลดลงแล้วครับ ในทุ่งนาตามถนนที่ทางมาทุ่งมาขันทองฟาร์มเนี่ย ไม่มีน้ำไหลล้นถนนแล้ว แต่ระดับน้ำในทุ่งนาโอ้ยก็ยังไหลอยู่ครับ เขาก็ยังโอ้ยจักที่ได้มีได้ปีนี้ เขาที่ตั้งทองแล้วทองมันก็อยู่จมน้ำ นะครับดูน้ำที่ท่อคอนเวิร์ตครับ ก็ยังสูงอยู่ครับยังไหล ลัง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 เลย โอ้ยน้ำยังแรงอยู่เลยครับ ในทุ่งนานี่น้ำยังไหลนะครับ ครับ ตรงขันทองฟาร์มนี่ก็เริ่มที่แห้งแล้วแต่ยังจะแฉะอยู่ เริ่มอพยพกลับ มาบางส่วนเฉพาะต้นไม้ <laughs> แต่พืชนี่ยังไม่มา สัตว์ยังไม่มา ช่วงนี้ยังทำอะไรไม่ได้ครับไปไรไปนายังไม่มีอะไรทำมันก็เน่าเมิดแล้ว โอ้ยใครกูมันก่อนนี่เน่าแล้วครับมัน
โอ้ได้ตัวใหญ่เลยเนาะ
ทั้งโคกเลยใครกับตะบนตะบนหน้าก็ยังน้ำไหล วิถีชีวิตชาวบ้านก็ต้องปรับเปลี่ยนแหละครับตอนนี้ พอยังพอมีน้ำน้ำยังไหลอยู่ปลาแตกตื่น น้ำอยู่ โอ้ก็ยังเอาก็ยังดีครับ พอมีอะไรให้ทำดึง ก็เลยมาดูเขาหาปลากันครับ ที่ทุ่งบ้านพุทรานี่ครับพิกัดตอนนี้ก็อยู่ทุ่งนา ของบ้านพุทราตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ก็มีชาวบ้านเขาออกมาทำมาหากิน ก็มีหลากหลายวิธีการครับที่กำลัง ทำอยู่นี่ก็คือ เขาเรียก อะไรไม่รู้ <laughs> ก็คือตีเบ็ดนี่แหละครับ เอาเบ็ดมามัดต่อกันต่อกันแล้วก็ควางลงไปโอ้นั่นครับได้ปลาเลยครับ เออก็พอมีความหวังในชีวิตจักหน่อยนึง อืมไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับนี่ เอาเบ็ดมัดหอยหอยหอยแล้วก็ ขวาไปแล้วก็กระตุกกระตุกลากปลาวิ่งผ่านมันก็จะเกาะขึ้นมาเลย โอ้ก็เป็นวิธีวิธีหาปลาที่ ลุงทุ่งก็ไม่เคยเห็นครับ ก็ปรับเปลี่ยนไปตามตามยุคตามสมัย แต่ก่อนลุงทุ่งก็มีแต่ไปหว่านแหเออพอได้อยู่ ตรงนี้น้ำไหลครับน้ำยังไหลอยู่ ไหลหลัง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 เลย เออเต็มยังล้นถนน อ่ารอบรอบอ่าริมน้ำเค็มนี่ครับ ไหลเข้าทุ่งนา นะครับ มีตีเบ็ดแล้วก็ ตักเอาปลาครับปลามันวิ่ง โอ้พอเห็นปลามาเป็นฝูงตักเลย หลุนสักหน่อยครับ โอ้โหพอได้ครับพอได้พอได้พอผสมมาเสครับ
เห็นปูนดำๆ
โอ้ลุงยอดนี่ขยันตักเลยครับขยันตักเลย เอากำลังจ้องๆอยู่ คือพอเห็นปลามาเป็นฝูงโอ้ยนั่นครับ ได้ยี่เลยครับ เห็นปลามาเป็นฝูงก็ตักเอาเลยครับมันตัวดำๆดำๆอยู่ เอาตีเบ็ดแล้วก็ลองหว่านแหดูเป็นยังไงช้านี่ จีหมานไหม หวานอยู่เลาะท่อคอนเวิร์ตนี่แหละครับ น้ำมัน
ก้อย
ไหลวนปลาก็หยิบ วายวนๆเป็นฝูงอยู่เลาะริมฝั่ง
ขา
เป็นปลาธรรมชาติครับปลาธรรมชาติ มันดูสักหน่อย เออ
ตัวไหนไปตีเขาเบ้าเนี่ยเดี๋ยวเลย
อ้าว ก็ดูดูเหมือนที่ พ่อได้กินอยู่ครับอ้าวได้ชาหนึ่งละ
โอ้เป็นสีดาวเหลี่ยมเลย
เอ่อชาละสามสี่ตัวก็เอาละครับ ส่วนใหญ่ที่ดูนี่ก็ที่เป็นปลาขาว
มีหลายตัวคันนิ้วเห็นเหลื่อมนำมามามา
ปลาขาวหัวแข็งปลาขาวหัวมนปลาธรรมชาติครับ เอาลุงยอดก็ตักอีกแล้ว ยังไง ขังนี่มานไหม โอ้ พอได้ครับ พอได้ เสียงน้ำก็แรงครับเสียงน้ำแรงอยู่ อาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์แรงสักหน่อย <laughs> โอ้ยอยู่ในชนบทก็อย่างนี้แหละครับ ถึงขาดอย่างหนึ่งก็มีอย่างหนึ่งให้ช่องมาทำทำมาหากินอยู่ ไม่มีอดตายหรอกถ้ารู้จักหาขยันหา แต่ลุงถุงนี่คือสิอดตายอยู่โอ้ยหามีเป็นก็เขา ไม่ได้หามานานแล้วครับ หลังจากไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่หลายปียี่สิบกว่าปี ก็เขายืนดูฝูงปลาก่อนครับที่ยังนิ่งๆอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอจะมาจะตัดก่อน
ถ้าเห็นฝูงปลาเขายังจีตักเขายังจีหวานแหนั่นครับตัก โอ้ตักเอาตักเอาเลย ก็มีบางครั้งก็
ทุ่มทุ่มที่ละเที่ยว
ก็ฟ้าวคือกันครับ เออปลามันก็ไวครับมันไว
น้ำมันขาด
สัญชาตญาณของมัน
โอ้
บางทีเขาเลยมันก็กระโดดออกโอ
เอาต้องลงตัวลง
้ มันก็รักชีวิตเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นอาหารของคน
ปูนขาด
เห็นสายเบ็ดเลยโยงระยางอยู่นั่นครับกำลังตีออกไปเลี้ยว หวานแหแล้วก็มาตีเบ็ดตีเบ็ดแล้วก็หวานแห
ไหมล่ะ
แล้วก็เอาสวิงตักอยู่นี่แหละครับ เป็นไงตักครั้งนี้ โอ้ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว ผสมประเสครับพอได้พอได้ ได้เรื่อยๆนี่ครับ โอ้ย ก็พอหารายได้แล้วก็มีอาหารการกินครับวิถีชีวิตของธรรมชาติเอา ลองลงแหสักหน่อยครับ เอาเห็นครับเห็นฝูงปลาแล้วครับ ยังรู้ที่ที่ทันไหม เนี่ยครับเวลามามันจะมาเป็นฝูงโอ้ยนี่เบ็ดกระลากไดเลยครับนี่ โอ้ ลงไป สังเกตดูเขาหวานเอาแหเอาปลาเป็นฝูงครับแต่ว่าเขาเขาไม่ต้องหวานกว้างครับเอาแหหน่อยๆก็พอ เพราะว่าพื้นที่มันแคบ พื้นที่มันแคบแล้วมันก็มีมันเป็นท่อปูนเนาะมันก็จะมีหินมีอะไรเลย อาศัยดูจังหวะ ฝูงปลามันเคลื่อนที่ว่ายผ่านมาเป็นฝูงเป็นฝูง ปลาขาวนี่บางทีมันมามันมันชอบมาเป็นฝูงครับ พวกปลาขาวปลาตะเพียนอย่างนี้ มันเป็นปลากินพืชนี่ปกติสัญชาตญาณมันจะมามันจะอยู่กันเป็นฝูง เพื่อความปลอดภัย โอ้ เห็นขาวๆได้อยู่ครับได้อยู่ครับโอ้ย โอ้ยครับฝูงนี่ <laughs> มาเป็นฝูงเลย โอ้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  ยอดเยี่ยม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 ครับ นี่ได้ชาอย่างนี้
ดูเอาปรากฏนะ
หลายๆชานี่ก็โอ้ย ได้ขายแล้วครับปลา อืม
พวก
เป็นปลาขาวครับ ปลาขาวตัวงามๆกำลังใส่กำลังงามเลย ขนาดนี้แหละกำลังต้มอร่อยครับ เนื้อไม่แข็ง
เห็นกี่เท่า เห็นกี่ตะไคร้ว่าลองดู
นี่ใช้แหเท่าไรรู้นี่แหสองเซน
เห็นไอ้นนท์มันลงกลางอยู่ดิ
นะครับแหชี โอ้มันมาเป็นมีแต่ขนาดไล่เลี่ยกันเป๊ะเลย
มองหาเส้นเนาะ
โอ้สนุกแล้วครับอย่างนี้สนุกแล้ว แหมลุงทุ่งก็เห็นน้ำท่วมก็เลยมีได้มาดูเขาสักทีครับ
ถ้าเอาสามเส้นลงไงมันจะไม่ถูก
วันนี้มาดูโอ้ฝีมือลุงยอดนี่
ปามก็วิ่งขึ้นมาจากตรงนั้นเลย
เก๋าครับเก๋ามือหาปลามืออาชีพ มีอาชีพได้ยังไงครับ หน้าหาสิบไร่ทั่วมืด <laughs> จะกี่ทำไม จะเกี่ยวเขาก็ไหนกิน จะได้หาปลาไปแลกเขาซะละวะนี่โอ้ยกอบเอากอบเอาเลยดูดู นี่ครับปลาธรรมชาติสดๆเลยครับ ก็จะมีชาวบ้านครับมาหากินกัน ทั่วไปล่ะครับ แล้วแต่ทำเลของแต่ละคนแล้วแต่ถนัด นี่ครับปลาที่ได้โอ้ยมีแต่งามๆครับ แต่ว่านี่ยังพึงจีตอนยังมีถึงเที่ยงเลยนะครับนี่ แหมกว่าจะถึงค่ำได้ทีละชาอ้าววางแหแล้วก็มาตักเอาหนาทออีกแล้ว เอาเป็นยังไงชานี่ โอ้ได้ครับได้ได้ได้โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มีแต่คนป่วยเลยว่าเยี่ยมแถวนี้
ปลาหมูก็มี
นี่ครับ เอาได้ปลาอะไรครับนี่ โอ้ตักได้ปลากดครับ
เล็กนายเอามาให้แล้วนี่เด้นี่
ปลาหมูปลากด โอ้มันติดมายังไง เห็นวันนี้
มาทำก็นี่ตัดตรงนี้รุนรางตรงหอเลย
ลูกชายกับหมานครับแม่มาทางครอบครัวเลย
ของเก่ามันมีเนี่ยด่างมันลอยคือมา
ลูกชายนี่ตกปลาได้แต่ปลากดสองสามกิโลแล้ว
ได้แดงอีกแล้วเองตัดอันนี้ออก
ตกเอาตกเอาจากมายังไงปลา
เอามานี่ ใช่เลย
แม่ปีนี้ปลาชุ่มครับน้ำมันไหลครับ
นี่มากกับตูยาวปวดตัดออกอีก
มันแตกโอ้โห แต่สมัยก่อนลุงถุงเคยหาปลาอยู่สมัยก่อนมีได้ไปทำงานนี่ครับ
ว่ายาวหรือวายกินข้าน น้ำดูกินข้านดูที่
มีเคยเห็นใครหาอย่างนี้ครับเอามาเอาเอาสวิงมาตักเอาอย่างนี้ โอ้โหก็เป็นวิธีการที่ อาจจะทำมานานแล้วแต่ลุงถุงมีเคยเห็น โอ้ยปลากดนี่งามๆเลยครับ โอ้ตัวขนาดนี้
เนี่ย
อ้าวหว่านแหอีกสักทีดู มุมตรงนี้ ก็ นาจีได้อยู่หรอกครับเพราะว่าคือรอดู รอดูฝูงปลาก่อนอันนี้ก็เอามองมาดักหนาทอครับทำมองนี่น้อยโอ้ก็เป็นวิธีการง่ายๆครับ ปลามันจะวิ่งวิ่งไปตามท่อตามน้ำไหลนี่แหละครับ สวนน้ำดึงน้ำเอ่อตามน้ำดึงครับ โอ้นี่มาทั้งครอบครัวเลย ครอบครัวทำมาหากิน เป็นไงเป็นไง เป็นไง โอ้พอได้ครับพอได้ ได้อยู่แต่ว่าอาจจะมีหลายเอาลองอีกช้านะ
ง่ายได้อยู่สองตัว
อาจจะเห็นปลาอยู่ครับบางทีก็วายวานมีทันมันครับมันก็วายเร็ว เอาลุงยอดก็ตักเอาตักเอาเลยเอา อ้าว อันทรงจะมีคือเท่าไรแต่ก็พอได้ครับ อย่างน้อยก็ได้กำลังใจแหละตัวสองตัว <laughs> สนุกครับโอ้สนุกกว่านี้โอ้โหอย่างนี้มาดูเขาหว่านแหหาปลา โอ้แหมันติด ขานี่มันติดติดใหม่ครับ แต่ว่าลงไปก็ลงลงยากนะครับนี่เพราะว่าน้ำมันแรง โอ้ต้องเชี่ยวชาญลงถุงมีกาลงไปไกลดอก อืม อ๋อไหนเห็นปลาไหมนี่ เอาตากี่หลังลุงยอด ปึ๊บ โอ้ยได้อีกแล้วครับ โอ้สนุกตักเลยสนุกตักเลยอย่างงี้ วิถีชีวิตชาวนาครับเรียบง่ายแต่สนุก โอ้อันนี้ครับเวียงเบ็ดอีกแล้ว อ้าวได้มาครับเกาะมาทีละตัวสองตัวก็มี มันหมานกับสองตัว โอ้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี เดี๋ยววันหลังก็จีมาดูตามดูลุงดุยว่าเป็นยังไงกลับอพยพฝูงกลับมาเมื่อไร
เอาลงแล้วลงแล้ว
เออตอนนี้มาจะจ่าฝูงกับลุงหลุย ขนต้นใหม่มาเห็นวิ่งผ่านบานอยู่ก็เลยตามมาดู เลยไม่ได้ดูสัก ดูเหมือนลุงยอดจะเห็นฝูงปลาแล้วครับ เห็นก็เลยตั้งท่าเลย ใส่ซอกไว้เลย
ลอยมาติดมองเรียกมาเร็ว
ก็รอจังหวะนิดนึงครับรอฝูงใหญ่ๆเอาคัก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  อ้าวหวานลงไปแล้วครับ มันตั้งกล้องไม่ทัน <laughs> ดูช้านี่เป็นยังไงครับ หมานไหม แต่ปกตินี่ลุงยอดหมานอู้ดูน้ำครับน้ำดูด เอาแหไปมันแรงครับ น้ำไหลวนอยู่ข้างท่อ โอ้ ดูครับทำบาปที่ขึ้นไหมไปจังหวัดหลาย โอ้ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้มาเป็นหมู่เลย เออ
หมาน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 ครับท่านผู้ชม
ลืมสายแต่ได้ใส่ข้อมือเนาะ
<laughs> โอ้ย
อืม
สะใจสะใจสะใจจริงๆโอ้ยดูดูครับ ได้ที่เป็นฝูงเลยครับโอ้โห
โยนเนี้ยทิ้งเลยเนี้ยอย่าสู
อืม
รถกันมีวานมีไหวครับ หมานหมานหมาน อือ
โยน สองเซน
แหสองเส้นครับปลากำลังงามๆสดๆเลยสดๆเลย
โยนใส่ เลยไม่ได้ใช้จะได้ใส่ข้อมือเลย
ขึ้นมาปลาธรรมชาติ โอ้ ก็จะมีช่วงนี้แหละครับช่วงช่วงน้ำหลากนี่แหละครับโอ้พอได้อยู่ได้กินอยู่เป็นช่วงที่
เจ็ดศอก แค่แปดศอก
ปกติก็ว่างงานกันพอดี
มันไปเข้าแล้วก็เดี๋ยว
แม่ เห็นเลย โอ้ปันนับอึงจีว่าปันนับปลาก็ได้เอา ก็นับปลาเอาเถอะ ก็มีรู้เขานับอึงยังไงเห็นคนเฒ่าก็พูดโอ้บาดมีไว้ปันนับอึงมาอย่างนั้น เออ
ยังได้หลายตัวมันเนาะ
เจอชานี่เข้าไปนี่โอ้ยกอบเอากอบเอาเลยครับ
บอกว่าทุกใจเย็นอย่าไปสระแล้วไหน
ทำบาปขึ้นเลยครับวันนี้ <laughs> ทำบาปขึ้นแล้ว
ไอ้ไม่ก็กลัวมันจะเข้ามาแต่ละตัว
โอ้
มันอยู่ทั้งคืนเนาะ
หมานจริงๆหมานหมานหมาน
ว่ามันจะพื้นฝังไปกินเหยื่ออะไร
นี่ครับ โอ้ยเอาถังมาใส่เลย <laughs> โอ้ดินดอกแดกดอกแดกสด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 เลยครับ นี่เป็นวิถีชีวิตนะครับนี่ที่ท้ายนี่ ไม่ใช่ว่าลาเพื่อความสนุกสนานครับเป็นวิธีการทำมาหากินขาดอย่างหนึ่ง ผลผลิตการเกษตรปีนี้ล่มจมไป เยอะครับโอ้ก็ต้องมาหากินทางอื่นทดแทน นี่แหละ แหล่งอาหารตามธรรมชาตินี่แหละไม่ต้องซื้อต้องหา พอได้มาแล้วก็นี่ครับก็น้ำแข็งไว้ครับ โอ้ใครซื้อก็ขายครับ กินเองเดินขายเดินหาได้หลายปะนี่ก็กินไม่หมดนะครับ
อืม โอ้ใส่อัดน้ำแข็งไว้เลย
อาจจะต้องแปรรูป รูปแบบตำปะพงเดิงทำปลาย่างไว้เดิง
อืม โอ้มาซื้อเอาถึงที่เลย
นี่ครับ
เออกิโลเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบบาท โอ้ครับ
ตามมากมาถึงที่เลยครับมารับสินค้าถึงที่เลย
สำหรับตอนนี้ลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้วเอาไว้พบกันตอนหน้า ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะภาษาโคราชมานำเสนอต่อท่านผู้ชมกันต่อไป ไว้พบกันตอนหน้าสวัสดีครับ ทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้วเอาไว้พบพบกันตอนหน้า ตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมการใน ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมาในด้าน ต่างๆโดยเฉพาะภาษาโคราชมานำเสนอต่อท่านผู้ชมกันต่อไป ไว้พบกันตอนหน้า